สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินสายมูค่ะเดินสายมูเช่นเดิมเลยนะคะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง Channel YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะอยู่กับฝนนันทนาสีมาเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้ค่ะฝนจะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่ง unseen ของไทยเรานะคะที่สายมูหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินได้รู้จักกันมาบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังคงมีอีกหลายคนที่อาจจะไม่เคยรู้แล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะว่ามีการขอพรแบบนี้กันด้วยวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะไปรู้จักกับการหาบน้ำแก้บนขอพรหลวงปู่ธรรมโชติที่จังหวัดสิงห์บุรีกันค่ะ สำหรับการหาบน้ำแก้บนนะคะก็เกิดขึ้นที่วัดโพเก้าต้นค่ะซึ่งถ้าหากว่าฝนพูดถึงวัดโพเก้าต้นแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่รู้จักหรือไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ถ้าหากว่าเอ่ยชื่อถึงพระอาจารย์ธรรมโชติแห่งบ้านบางระจันนะคะอันนี้เนี่ยทุกคนรู้จักกันแน่นอนเลยใช่ไหมคะเพราะว่าตั้งแต่เราเรียนวิชาประวัติศาสตร์มาเรียนรู้ผ่านทางหน้าจอทีวีนะคะก็มีละครมีภาพยนตร์ให้เราชมกันอยู่บ่อยๆนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับบางระจันค่ะ เราก็จะได้รู้นะคะว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งเลยภายในวัดค่ะก็จะมีวิหารพระอาจารย์ธรรมโชติภายในประดิษฐานรูปเหมือนพระอาจารย์ธรรมโชติอยู่ค่ะที่นี่ก็จะเป็นที่เคารพสักการะของชาวสิงห์บุรีโดยทั่วไปนะคะท่านก็จะเป็นมิ่งขวัญแล้วก็เป็นพลังใจให้แก่วีรชนชาวบ้านบางระจันค่ะที่ทำให้สามารถเข้าสู้ศึกป้องกันข้าศึกนะคะแล้วก็ได้รับชัยชนะมากถึงเจ็ดครั้งด้วยกันเป็นพระที่มีอาคมชั้นเลิศแล้วก็ชำนาญในเรื่องเกี่ยวกับยาสมุนไพรค่ะวัดแห่งนี้ค่ะเป็นบริเวณที่พระอาจารย์ธรรมโชติแห่งวัดเขาขึ้นหรือว่าเขาบวชนะคะได้เลือกที่นี่เนี่ยเป็นทำเลที่ตั้งของค่ายบางระจันแล้วก็เป็นที่ดอนมีลำธารไหลผ่านหน้าวัดนะคะจากทิศตะวันตกสู่ทิศตะวันออกแล้วก็มีอีกสายหนึ่งนะคะมาจากทางทิศเหนือไหลล่องลงใต้ตัดกันตรงบ้านวังกาค่ะพระอาจารย์ธรรมโชตินะคะได้รวบรวมชาวบ้านแล้วก็บรรดาศิษย์ช่วยกันสร้างค่ายขึ้นมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวแห่งวีรชนชาวบ้านบางระจันซึ่งปัจจุบันค่ะก็ได้มีการสร้างค่ายจำลองขึ้นมาบริเวณด้านหน้าของวัดโพเก้าต้นเป็นอนุสรณ์เตือนใจนะคะให้กับผู้ที่มาท่องเที่ยวค่ะว่าบริเวณที่วัดโพเก้าต้นแห่งนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยที่นี่เคยเป็นสมรภูมิรบแล้วก็เป็นที่มั่นของบรรพชนไทยของเราในอดีตอีกทั้งที่นี่เองนะคะก็เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่บรรพบุรุษของเรานั้นได้เอาเลือดเอาเนื้อแล้วก็เอาชีวิตเข้าแลก กลิ่นคาวเลือดนะคะที่ฝังลึกลงไปในแผ่นดินที่เหล่าวีรชนชาวบ้านบางระจันได้ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานได้สำนึกในการรักชาติรักแผ่นดินถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะดินแดนแห่งนี้ก็ยังคงเป็นดินแดนวีรชนที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับชาติไทยของเรามาอย่างยาวนานค่ะ ได้รู้ถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของที่วัดกันไปแล้วนะคะ ที่นี้ค่ะยังมีตลาดย้อนยุคนะคะบ้านบางระจันให้เราได้เที่ยวชมกันด้วยที่นี่ค่ะก็ได้จำลองวิถีชีวิตในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะพร้อมใจกันแต่งนุ่งโจมห่มสบายขายของกันทั้งตลาดเลยตั้งอยู่บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ภายในวัดค่ะมีการจัดตกแต่งซุ้มจำหน่ายสินค้าด้วยวัสดุธรรมชาติในรูปแบบของพื้นบ้านให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายชาวบ้านที่เดินทางมาที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นมาค้าขายหรือว่าจะมาเดินชมนะคะก็มีการแต่งตัวย้อนยุคมานั่งขายสินค้ากันแล้วก็พูดจาย้อนยุคด้วยนะคะพูดขอรับเจ้าขากันเลยทำให้บรรยากาศของที่นี่นะคะเหมือนกับว่าเราได้หยุดย้อนเวลาเนี่ยไปถึงในอดีตเลยทีเดียวค่ะส่วนสินค้าที่ชาวบ้านนำมาขายกันนะคะก็จะเป็นอาหารท้องถิ่นพวกขนมโบราณขนมที่เราหากินได้ยากในปัจจุบันผลิตภัณฑ์ทำมือรวมไปถึงพืชผักแล้วก็ผลไม้สดๆจากไร่ของชาวบ้านแล้วก็ยังมีการแสดงต่างๆด้วยนะคะอย่างเช่นการละเล่นพื้นบ้านการแสดงเพลงฉ่อยการแสดงวีรกรรมชาวบ้านบางระจันจากเด็กๆในชุมชนให้เราได้ชมกันด้วยถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวให้อิ่มกับบรรยากาศมากขึ้นนะคะก็สามารถที่จะแต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุคมาเที่ยวกันได้จากที่บ้านเลยหรือถ้าใครไม่มีเนี่ยจะมาเช่าชุดไทยย้อนยุคจากที่นี่ก็ได้ทำให้เราเนี่ยเสมือนหลุดไปอยู่ในยุคโบราณกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับตลาดไทยย้อนยุคบ้านบางระจันนะคะจะเปิดให้บริการทุกเสาร์แล้วก็อาทิตย์รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่อยู่ติดกับวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเปิดตั้งแต่เช้านะคะจนถึงสี่โมงครึ่งเลยไม่มีค่าเข้าชมมีลานจอดรถกว้างขวางนะคะรองรับได้ถึงห้าร้อยคันเลยทีเดียวหากว่าใครอยากรู้ว่าบรรยากาศของที่นี่เป็นยังไงไปดูเพิ่มเติมกันได้ที่ Facebook ตลาดไทยย้อนยุคบ้านบางระจันค่ะหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่คุณนุกูลโปรยเงินสมาชิกกลุ่มอาสาจัดตั้งตลาดไทยย้อนยุคบ้านบางระจันหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ห้า หก ห้า หก หก ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เรามาแนะนำกันในวันนี้ให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะคะก็คือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดโพเก้าต้นค่ะสำหรับสระน้ำแห่งนี้ค่ะชาวจังหวัดสิงห์บุรีนะคะรวมไปถึงประชาชนจากทั่วสารทิศเลยมีความศรัทธากันมากๆค่ะหากว่าใครที่ได้มาสัมผัสที่วัดแห่งนี้นะคะเราก็จะได้เห็นภาพกับผู้คนเดินหาบน้ำมาเติมในสระน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดโพเก้าต้น ซึ่งหากว่าใครได้บนบานศาลกล่าวแล้วสำเร็จก็จะมาหาบน้ำด้วยเช่นกันค่ะ ทุกวันนี้นะคะก็ยังคงมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวไม่ขาดสายเลย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวให้ได้กราบไหว้บูชากันด้วยสำหรับการเข้าไปหาบน้ำค่ะ เมื่อเราเดินทางมาถึงที่วัดแล้วนะคะ ให้เรามุ่งหน้าไปที่วิหารที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ธรรมโชติก่อน จากนั้นก็ให้เราทำบุญที่ตู้บริจาคแล้วก็รับดอกไม้ธูปเทียนมาคนละหนึ่งชุดค่ะ จากนั้นก็จุดไหว้ขอพรนะคะ สำหรับการจุดธูปเทียนไหว้บูชาก็จะมีจุดให้กราบอยู่ด้านนอกวิหาร เพื่อเป็นการป้องกันเรื่องของควันธูปแล้วก็ฟืนไฟต่างๆ อาจทำให้สิ่งของต่างๆนั้นชำรุดเสียหายไปได้ โดยทางวัดค่ะก็ได้มีการทำแท่นบทบูชา พระอาจารย์ธรรมโชติตั้งไว้ให้เห็นชัดๆเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องตั้งจิตภาวนาให้สงบนิ่ง ท่องนะโมสามจบ แล้วก็ต่อด้วยคำบูชาหลวงปู่ค่ะ เมื่อกล่าวคำบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดทองคำบูชา เมื่อเรากราบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปักธูปเทียนตรงข้างนอกนี้เลย จากนั้นก็ปิดทองคำเปลวบริเวณด้านในวิหาร พร้อมกับวางดอกไม้ธูปเทียนไว้บริเวณจุดที่ให้วางไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครจะขอพร หรือว่าจะบนบานศาลกล่าวเรื่องของการหาบน้ำนะคะ ก็สามารถยกมือไหว้บอกกล่าวกับหลวงปู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราเดินไปที่ข้างวิหารหลวงปู่ธรรมโชติเพื่อไปหาบน้ำเติมสระน้ำศักดิ์สิทธิ์กัน สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำนะคะ ก็คือต้องไปเอาอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ที่วัดนะคะ ก็จะมีบริการถังน้ำ แล้วก็ไม้คานหาบน้ำ เลือกเอาที่เหมาะสมกับร่างกายของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีหลากหลายขนาดหลากหลายไซส์ให้ได้เลือกกันเลยค่ะ จะลองหาบดูก่อนก็ได้นะคะ เมื่อร่างกายพร้อมแล้วเนี่ย ก็ไปตักน้ำที่บ่อกันได้เลย หลายๆคนเองนะคะ ก็มาหาบน้ำเพื่อเป็นการแก้บนหลังจากที่เราได้บนบานศาลกล่าวไปแล้วประสบความสำเร็จก็จะมาหาบน้ำแก้บนกัน แต่ว่า บางคนก็มาหาบน้ำเพราะว่าต้องการขอพรนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสำหรับการหาบน้ำแก้บนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าหากว่าเรามาในช่วงของการเกณฑ์ทหาร จับใบดำใบแดงเนี่ย คนก็จะมาเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่า ใครที่มาขอพรเรื่องของการเป็นทหารนะคะ ก็จะได้ผลดีเป็นอย่างมากเลยสำหรับระยะทางจากบ่อน้ำนะคะ ไปยังสระน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เส้นทางก็จะเป็นพื้นปูนค่ะ ก็ต้องค่อยๆระวังในการเดินนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นแผ่นปูน ส่วนถ้าใครหาบไม่ไหวเนี่ย ที่นี่เขาก็มีบริการรับจ้างหาบน้ำด้วย แล้วแต่ตกลงราคากันได้เลย แต่ว่าคนที่หาบน้ำเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านในพื้นที่มารับจ้างหาบค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าหากว่าใครที่ได้เดินทางไปแล้ว เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าวันไหนเวลาไหน ไม่จำเป็นต้องช่วงที่มีการเกณฑ์ทหารนะคะ ก็จะมีคนมาหาบน้ำเพื่อแก้บนกันแบบไม่ขาดสายเลย ขันเป็นร้อยๆใบไม้หาบอีกนับไม่ถ้วน สะท้อนให้เราเห็นถึงกระแสศรัทธาของหลวงปู่ธรรมโชติได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มีบางคนนะคะต้องมาแก้บนหาบน้ำกันถึง หนึ่งพัน หาบเลยทีเดียวจะเป็นความสำเร็จในเรื่องใดไม่เป็นเรื่องที่บอกกล่าวเล่ากันต่อๆมานะคะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยหาบน้ำถึงพันหาบเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่คุ้มค่ากับผลที่ผู้แก้บนได้รับกลับไปแน่นอนค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะมาบนกันในเรื่องของของหายคนหายแต่ว่าขึ้นชื่อมากๆเลยก็จะเป็นเรื่องขอให้ลูกชายไม่โดนทหารซึ่งเรื่องนี้ใครที่มาขอก็มักจะสมหวังดั่งใจเสมอค่ะซึ่งหลวงพ่อจารานแห่งวัดอัมพวันก็เคยเล่าเหมือนกันนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ค่ายแห่งนี้เฮี้ยนมากๆมีผู้ตักน้ำในสระพระอาจารย์ธรรมโชติไปใส่หม้อน้ำรถนะคะก็ระเบิดเลยเหมือนกันใครที่ลักอะไรไปก็ต้องนำกลับไปคืนใครจะไปเอาอิฐเพื่อที่จะกะว่าเอาอิฐไปแล้วเนี่ยเป็นสิริมงคลกับชีวิตแน่นอนบอกเลยนะคะว่าคิดผิดมากๆทุกคนที่เอาไปเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเอากลับมาคืนทั้งหมดแต่ก็มีคนอยากลองเหมือนกันนะคะเหมือนกับว่าเป็นการลองของว่าจริงหรือไม่จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเอาไปคืนกันหมดเหมือนกันนะคะเรื่องเล่าขานยังไม่หมดเท่านั้นนะคะผู้คนที่เก็บอิฐไปเนี่ยบางคนเกิดประสบอุบัติเหตุก็มีโดนเคราะห์ร้ายก็มีบางคนเอาไปไว้ในบ้านตกดึกก็กลับกลายเป็นว่ามีเสียงผู้คนครวญครางร้องกันกระหึ่มจนสุดท้ายแล้วก็ต้องเอามาคืนอีกเช่นเดียวกันมีคนเล่าต่อๆกันมานะคะว่าที่มาของการหาบน้ำไปใส่สระน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยความแห้งแล้งเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะสระแห่งนี้หรือว่าบ่อน้ำประจำหมู่บ้านก็เกิดแห้งอย่างหนักไม่มีน้ำเลยทำให้ปลาสัตว์น้ำในบ่อก็ตายไปหมดชาวบ้านก็เลยไปช่วยกันหาบน้ำมาใส่เพื่อเป็นการช่วยชีวิตเหล่าสัตว์น้ำทั้งหลายจนกลายมาเป็นประเพณีทำกันมาอย่างต่อเนื่องหาบน้ำแก้บนจึงเรียกได้ว่าเป็น Unseen Thailand ที่ไม่เหมือนใครที่ไหนเลยค่ะดินแดนแห่งนี้นะคะจึงนับได้ว่าเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับใครที่อยากทำบุญเสริมบุญบารมีนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลแนะนำที่นี่เลยวัดโพเก้าต้นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่ควรมาสัมผัสกันได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็เชิญชวนเลยนะคะหากว่าไม่บนนานสังเกาอะไรจะมาหาบน้ำเพื่อขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลมากราบขอพรหลวงปู่ธรรมโชติก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้วครั้งหน้าจะพาไปมูที่ไหนกันอีกอย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ